เดินทางด้วยรถเมล์ ขี่รถเมล์ไปเลาะตลาดเมืองคง ไปกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก ใส่อีปูนา มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง EP นี้นาป่งเมืองคงเซโดน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เปิ้นสิพาพี่น้องเดินทางไปเมืองป่ง เอ้ยบ่แม่น นาป่งเมืองคงเซโดน บ้านย่าเปิ้นเองเนาะ สิพาลูกชายนั่งรถเมล์ครั้งแรกในชีวิตของลาวเลย บรรยากาศอยู่ในรถเมล์คนน้อยก็ตื่นเต้นแฮงพี่น้อง เฮาก็ได้มาฮอดแล้วเนาะ ป้าเพิ่นก็ถ่าลัดอยู่สามแยก เพิ่นลัดเอา เฮาก็ไปตลาดเลย เพราะว่าย่าได้ไปหาหน่อไม้ถ่า ส่วนเปิ้นกับป้าเว้ากันว่าสิไปเลาะตลาดซื้อของเมือเฮ็ดกินเนาะ แน่นอนก็ต้องเป็นผักกินกับแกงหน่อไม้หั้นแหละพี่น้อง เพราะว่านัดกันว่าสิแกงหน่อไม้ ผักเพิ่นหลายๆพี่น้อง เขตนี้ผักถืกแฮงเนาะ มีหอยขี้กระต่ายพร้อม เตาะหนึ่ง 10,000 กีบ บักพริกน่ะก็เตาะ 10,000 เด้อพี่น้อง แล้วก็ยอดผักบวบเตาะ 10,000 เนาะ ทุกอย่าง 10,000 ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นเตาะเป็นเตาะไว้น่ะ แต่ว่าผักเขตนี้ถืก ถืกกว่าบ้านเปิ้นหลายพี่น้อง ผักกาดขาวกิโลละ 6,000 กีบ อยู่บ้านเปิ้นนี่สิประมาณ 10 15,000 นี่แหละพี่น้อง ผักเพิ่น มื้อนี้เปิ้นสิพาพี่น้องมาเลาะตลาด สะออนผักบ้านเพิ่นพี่น้อง ถืก ถืก ถืกแฮงขนาด มื้อนี้เพิ่นสิมีเมนูซี้นดาดเนาะ เพราะว่าป้าเพิ่นสิเฮ็ดซี้นดาดสู่ลูกเพิ่นกิน แล้วก็หลานชายเพิ่นมักกุ้ง ก็คือลูกเปิ้นเองเนาะ มื้อนี้พ่ออาตี๋บ่ได้มานำเด้อ เปิ้นเดินทางมา ขี่รถเมล์มากับลูกชาย ป้าไปลัดเอาอยู่สามแยก สามแยกนาป่งพี่น้อง แถวหม่องขายปิ้งไก่ใหญ่ เฮาก็มาเลาะตลาด ภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ ตีนควายก็แบบสดๆเลย ขนยังเต็มตีนอยู่พี่น้อง <laughs> ผักบุ้งงามๆ อันนี้ก็แม่นพวกบักเล่น บักนาว บักพริกเนาะ เฮาก็ได้ซื้อไว้ เพราะว่าบางเทื่อพอได้ตำตอนดึกพี่น้อง ย่างกายบ่ได้เลยลูกชายนี่ เห็นปลาดุกแม่นอยากกินเนาะ แม่ก็ซื้อให้เพิ่นโตหนึ่ง โต 10,000 กีบพี่น้อง โตบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นก็หิว เพิ่นได้เครื่องเล่นนำ เพราะว่าตอนเข้ามานั่นป้าเพิ่นซื้อให้ มาเพิ่นก็มาซื้อพวกไส้พวกหยังเอาไว้ย่าง เพราะว่าแน่นอนป้าน้องไผ่มาพ้อกันเทื่อใดมันไล่ทุกเทื่อ ย่าจ่มตลอดเลยแหละพี่น้อง <laughs> เมา มาเทื่อใดเมา สามมื้อสามคืน จั่งนั่งรถเมล์เมือ <laughs> พี่น้อง นี่ก็จะแม่นเป็นภาพบรรยากาศของตลาดนาป่งเมืองคงเซโดนเนาะ แล้วเปิ้นก็สิกลับเมือบาดนี้ เพราะว่าย่าหาหน่อไม้ถ่า มาฮอดเฮือนแล้วของซื้อก็ประมาณนี้ หลายๆเติบพี่น้อง ทางย่าก็ โอ้ย ได้หน่อไม้หลายๆ เพิ่นไปหาหน่อไม้ไร่เนาะ เพิ่นว่า โอ้ย แล่นฮอบป่า เพิ่นถามว่าเป็นอิหยัง เพิ่นว่าหน่อไม้ไร่ <laughs> มุกย่าก็บ่ธรรมดาพี่น้อง ส่วนป้าก็เกียมของไว้เฮ็ดซี้นดาดมื้อแลงเนาะ แต่ว่าตอนเที่ยงเฮาสิกินแกงหน่อไม้ก่อน ก็ได้ผักหลายอย่างพี่น้อง มากินกับ ย่าได้ใส่เปิ้นปิ้งปลาดุกกับปิ้งหมู ย่าบอกว่าเอากรอบๆเด้อนาง จัดไป กรอบคัก กรอบกริบเลย กินแล้วโรคมะเร็งถามหาแน่นอนเนาะย่าข้อย ตายละ เฮาได้แนวมากินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง อันนี้มันดอกลิ้นไม้เนาะ เผาก่อนแล้วจึงเอาไปล้าง ล้างคั้นน้ำออกแล้วเอามาปิ้งใหม่ให้มันกรอบๆเนาะ ไปกินกับแกงหน่อไม้ อันนี้ก็แม่นส่วนผสมที่เฮาจะใส่แกงหน่อไม้ มีหอยขี้กระต่าย มีกะปูเนาะ บ่แม่นตะปูเด้ กะปู แล้วก็เห็ดปวก ย่าลาวหาไว้แช่แข็งไว้พี่น้อง แล้วก็กบ กบนี่เปิ้นเผาแล้ว เผาแล้วจั่งได้เอาไปคั่วเนาะ แล้วก็มีดอกหมากบวบพี่น้อง เฮาไปแกงกันเลย ทีแรกว่าสิแกงใส่เตาถ่าน แต่บัดนี้หม้อนะมันหนาเกินไป บัดนี้หม้อมันหนาแล้วก็พากันย้ายกลับไปใส่เตาไฟฟ้าคือเก่าพี่น้อง
มีหยังก็ใส่
โอ้ย หอมหุยหุย ย่านางนี่ก็เก็บมาแต่สวนเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเปิ้นยังบ่ทันกลับ เปิ้นสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนย่าเนาะ ย่าลาวปลูกหลายอย่างแฮง คลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้แหละ บรรยากาศขี่รถเมล์มาบ้านย่า กินแกงหน่อไม้ เลาะตลาดเมืองคงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้เปิ้นขอฝากพี่น้องให้เด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้นเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปแน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย